They're different.
What? Yeah.
This is toy.
อืม
A toy.
ตัวกิ้งก่าเลย โอเค ไหนดูครับ มีในถุงเราไปได้อะไรมาบ้าง นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ มีนั่นด้วยเหรอ magnet ครับ แม่เหล็กเอาไว้แปะ ติดตู้เย็น ไหน อย่างนี้เหรอ โอเค upside down หรือเปล่า ถูกต้องไหม Spoon <laughs> เอาไว้ทำอะไรอะ
Okay.
เออ cooking มันไม่เกี่ยวกับไฟไหม้นะ เกี่ยวเปล่า เอาไปตีไฟหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเอามาเป็นที่ระลึกเฉยๆลูก เป็น souvenir เป็นของที่ระลึก มีลายอะไรบ้างครับ ลายอะไร
Face.
Face มันมีหน้าคนเหรอหน้ายิ้มเหรอครับ <laughs> แล้วอะไรอีกอะลูก มีลายอะไรครับ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย Sun เป็นลายของ Aborigine โอเค แล้วนี่อะไรครับ
What is poison?
หืม
What Daddy, what is poison?
อะไรนะ
What poison? What
ครับ ชนเผ่า Aborigine เป็นคนพื้นเมือง นะ เขาอยู่ที่นี่มาก่อนครับ อยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยนะ เป็นคนชนเผ่า เขาอยู่ในป่าล่าสัตว์ ใช่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เขาอยู่ในเมืองกันหมดแล้ว นะครับ โอเค นี่อะไรเนี่ย เขาให้มา
They're different.
What different เอามันต่างกันยังไงอะลูก ไหนดูซิ ใช่ หนูหาเจอไหม มีอะไรต่างกันนะครับ พ่อเห็นแล้วอย่างอันหนึ่งเนี่ย พาวินดูดีๆสิ
The fire.
ไม่มีโลโก้อยู่ตรงนี้เหรอ แล้วตรงนี้ล่ะ มีไหม อันบนนี้มีไหม มีตรงไหนอีกที่ไม่เหมือนกัน ใช่ ใช่ ตรงนี้มีบันไดอ่ะ บันไดมันหายไปอ่ะเนี่ย อันนี้นี่ในนี้มีบันได มีอะไรอีกครับ ที่ไม่เหมือนกัน โอ้ พ่อเห็นอีกอันหนึ่งนี่ พาวิน อุ้ย นี่มีฮุกอยู่ตรงนี้ ตะขอเกี่ยว อันนี้ไม่มี Fire ได้ครับ อะไรที่มันเกิดไฟ นี่ อันนั้นใช่เกิดไฟได้ อันนี้ อันไหนฮอตอีกลูก อันไหนทำให้เกิดไฟได้ ใช่ เตารีดก็เกิดไฟได้นะ อะไรอีกครับ next เพราะว่าอันนี้นะเนี่ยที่จุดไฟเนี่ยมันมีไฟได้นะ และอันนี้ล่ะ ต้มน้ำนี่มันจะนะมันร้อนไหม อันนี้ร้อนไหม
Okay.
ไม่ร้อน
A banana.
Banana ไม่ร้อน banana มันเอาไว้กินใช่ไหม
An elephant.
Aeroplane toy it's okay
Okay. Bicycle.
Bicycle hot ไหม ร้อนไหม
No.
No อันนี้ล่ะ Lego
Lego? No.
No
This one, yeah.
<laughs> อันนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกให้ช่วยคนนี้เนี่ย ไปที่ Fire Truck หน่อยสิ เจ๊ ตามทางมันไป ตามทางไปโค้งๆ นั่นแหละ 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 ขึ้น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  เส้นนั้น ใช่ใช่โค้งมาอีก อึบอึบอึบใช่ใช่ใช่ and then ตามมาตรงนี้อยู่แล้วนี่ มาตรงนี้นี่นี่ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปตามทาง ตามทางมัน ถึงยัง ถึงยัง ตีนี่อันนี้มาดูซิว่าอันไหนที่มันจะมีไฟได้บ้างนะที่บ้านนะนี่ใช่หม้อต้มน้ำมีไฟ กาน้ำก็มีไฟทำให้เกิดไฟได้นะ นี่ต้มน้ำก็มีไฟ มีอะไรอีกครับ
Okay.
มีอะไรที่มันจะเกิดไฟได้บ้างเตาก็มีไฟ ใช่ใช่ correct ดึงดึงถูกต้องแล้ว น่าจะหมดแล้วนะ
This is hot.
ใช่ มีไฟอยู่ในแคมป์ตรงนี้ และอะไรมันอยู่ใกล้ไฟอะครับ เตาบาร์บีคิว อันนี้คืออะไร น้ำมันอยู่ใกล้ไฟ อันตรายใช่ไหม circle ไว้เลย นั่น ก็โอเค อันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นเชื้อไฟได้นะ มันติดไฟนะครับ
หนูบอกหนูอยากได้ไม่ใช่เหรอแม่ก็หามาให้สิ
What's it?
ไหนแม่ขอจับ
คืออะไร What is this คืออะไรล่ะ แม่จับดูแล้วนี่
ของที่ you ชอบ What do you want ล่ะ
หนูชอบอะไรบ้าง
Toy?
What is your wish?
Toy?
What toy do you like most?
ของเล่นอะไร ใช่ไหม โอ้ยมันน่าจะเป็นของเล่น
I open it.
นะ
This is a toy. A toy!
ตัวกิ้งก่าเลย Listen
Oh. Oh. Mommy, Summa, come in. We go we have it.
มีแล้วเหรอ Already have it.
My baby, where is my baby?